ขึ้นขวานิดนึงขึ้นขวาก่อน ขึ้นขวานิดนึง ขึ้นขวานิดนึง
นี่ เห็นว่า
ซ้าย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 
แค่มองไม่เห็นมันเป็นมดเลย
ซ้ายขึ้นขวานิดนึงขึ้นขวาขึ้นขวา ขวาขวา
แล้วรู้ได้ไงว่าแบตจะหมดอะครับพี่
โอเค มันจะเราจะประมาณระยะเวลาสัก5 นาทีอะ เล่นตอนนี้ยังไม่หมดเลย เราจะเช็คคันเร่งได้เช็คที่คันเร่งอ่ะเราเร่งดู
เฮ้ยกูพยายามบินมาให้ใกล้เหมือนกันเนี่ยจะได้เห็น
โอ้บินได้แล้ว
มา
แกไม่ถ่ายวิดีโอ
เอ้ยพี่เก่งเลย
เองก็ถ่ายเลย
พี่มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮียไปไหนวะ
เดี๋ยวผมรับให้ข้ามหัว
เฮ้
ข้ามหัว
ย
มา ยิง
ไปเข้าหมู่บ้านชลาวิลล่า
ไปเข้าเสาไฟ เข้าหมู่บ้าน พี่ชอบอ่ะพี่ เฮ้ยชอบเลยของเล่นแบบในฝันไว้เด็ก
เล็ง นิดครับเล็งนิดลงมาเล็งนิด
เขาเล่นแข่งกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดอะไร
ซ้าย
พี่ก็จะยึดรีโมทแล้วพี่
กลับมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่ถ้าผมลองรับได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมให้รับ
จริงเหรอพี่เราจริงดิ
ห้ามพลาดนะเว้ยพี่
เออผมจะไม่พลาด มา เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมเบรกเลย
เย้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 
โอ้ ถึงไม่เป็นไรครับ ถึงเบรกไวไปหน่อย
ใจตกเลย ได้ใช่ไหมพี่
โอเคได้ครับ
ก็ยังจับโดนอ่ะ เฮ้ยจับโดนจับโดน
เอาอีกทีไหมรับอีกทีไหม
อ่ะรับอีกทีเอาเท่ๆเลยอ่ะ
เอาให้สวยๆ
ตกใจ
นะ
มา นักบีเก่า